ส่วนโรงเรียนในภาคใต้เองก็มีการปรับการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับสถานการณ์ในช่วงนี้เช่นเดียวกันนะคะ เรียกกันว่าใช้งานศิลปะเป็นสื่อค่ะ อย่างพิกัดนี้นะคะที่คุณครูวุ้นจิรพรสุดสิน คุณครูอาสาโรงเรียนวัดประสิทธารามนะคะ ในจังหวัดสุราษฎร์ธานี ชวนไปติดตามกิจกรรมการเรียนศิลปะของน้องๆ โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์สุราษฎร์ธานีค่ะ ซึ่งเป็นโรงเรียนประจำนะคะ โดยช่วงก่อนที่จะเปิดเทอมเนี่ยค่ะ ก็จะมีเด็กๆทยอยกลับเข้าหอพักแล้วก็จะต้องกักตัวนะคะ งานนี้คุณครูแล้วก็กลุ่ม Save Art ศิลปะเพื่อเพื่อนมนุษย์ค่ะ ร่วมจัดกิจกรรมผ่านงานศิลปะ เพื่อคลายความเครียดให้กับเด็กๆนะคะ กิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ เป็นการสอนเรื่องศิลปะบนกำแพงนะคะ โดยเป็นการใช้พื้นที่ของอาคารเรียนทำเป็นเหมือนผ้าใบค่ะ เปิดพื้นที่ให้น้องๆได้วาดผลงานศิลปะลงไปนะคะการเรียนวิชาศิลปะนอกห้องเรียนในครั้งนี้ค่ะ ทำให้น้องๆได้ฝึกทั้งทักษะวิชาศิลปะ โดยการเรียนรู้ผ่านการทำจริงร่วมกับคุณครูอาสานะคะ
การเรียนนอกห้องเรียนเนี่ยนักเรียนได้ ได้ ได้รับความรู้ความเข้าใจและเหมือนกับ การเรียนในในสถานการณ์จริงจริงๆแล้วก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ อันนี้นักเรียนน่าจะได้ประโยชน์กับการที่จะมาเรียนของเรื่องทฤษฎี นะครับในห้องเรียนบางครั้งเนี่ย chalk and talk ยุคนี้สมัยนี้มันต้องเรื่องของ สื่อเทคโนโลยีเข้ามาช่วยให้มากที่สุดนะครับและยิ่งการเรียนการสอนนะครับโดยสถานการณ์จริงแล้วเด็กก็จะได้รับประโยชน์มากกว่าศิลปะก็เป็นอีกแขนงหนึ่งที่สามารถให้นักเรียนได้ได้มีสมาธินะครับในเรื่องของการใช้ศิลปะเข้ามาเข้ามาช่วยช่วยเสริมช่วยบำบัดนะครับนะหลายๆคนเนี่ยไม่ค่อยอยู่นิ่ง นะถ้าว่าได้เรื่องของศิลปะเข้ามาช่วยนะก็จะทำให้มีสมาธิมากขึ้นแล้วก็ เมื่อมามีสมาธิก็น่าจะส่งผลในเรื่องการเรียนต่อไปข้างหน้าได้
น้องๆบอกเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าการเรียนแบบนี้ค่ะสนุกนะคะ รู้สึกผ่อนคลายในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า แบบนี้ค่ะ แล้วก็ได้เรียนรู้การทำงานศิลปะแบบมืออาชีพด้วย สำหรับโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์สุราษฎร์ธานีค่ะ เป็นโรงเรียนประจำนะคะ ที่นักเรียนทุกคนต้องพักอาศัยอยู่ภายในโรงเรียน เปิดสอนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งจนถึงมัธยมศึกษาปีที่หกค่ะ มีนักเรียนมากกว่า หกร้อย คนนะคะ ซึ่งน้องๆค่ะเริ่มกลับมาเรียนกันแบบออนไซต์ได้ สอง สัปดาห์แล้วนะคะ ภายใต้มาตรการคัดกรองและป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดค่ะ การจัดการเรียนการสอนนอกห้องเรียนของกลุ่มอาสาสมัครแบบนี้ ก็ถือว่าเป็นการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์โรคระบาดในช่วงนี้ค่ะ เป็นอีกวิธีการเรียนรู้ที่น่าสนใจนะคะ นอกจากจะช่วยกระตุ้นนักเรียนให้เกิดความคิดสร้างสรรค์แล้วค่ะ ยังช่วยให้น้องๆค่ะ ได้เรียนรู้วิชาพื้นฐานอย่างวิชาศิลปะนะคะ ที่พวกเขาสามารถนำไปต่อยอดอาชีพได้ในอนาคตค่ะ